สวัสดีครับ เมื่อนี้ มาส่งสีแปลกๆกับผม DEEJHE PHUONG คนผู้ให้ บ่ได้หากินนำคนตายคือสัปเหร่อ เมื่อนี้มีโอกาสดีได้ไปพบพ้อ เอ่อนักร้องพเนจรผู้หนึ่ง ผมก็บ่รู้ว่าเขามาแต่ไสนะครับแต่ว่าเท่าที่สังเกตซุ้มเสียงของเขานี่ พอสิใช้ได้ นะครับ ใช้ได้หรือใช้บ่ได้ตู้เจ้าก็ฟังเอาเด้อเดี๋ยวสิเอิ้นเขามาร้องเพลงสู่ฟัง ส่วนสิเป็นเพลงใดนั่นเดี๋ยวเขาจะจัดให้ นะพวกเจ้ามีหน้าที่กดไลค์ก็ไลค์ ถ้าบ่ไลค์ก็ ลบทิ่ม เดี๋ยวซั่นเลย อ่าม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 า มาร้องเพลงสู่เพิ่นฟังได้นี่ เจ้าเจ้าสิร้องเพลงใดก่อน
สวัสดีครับ
โอ้ดีครับสวัสดีครับเจ้าสิร้องเพลงใดก่อน
เออนักร้องลืมนักเรียนครับ
เจ้ามาแต่ไสนี่
หมดแล้วมาแต่ทั้งผลแล้วครับ
กินข้าวสวยไปล่ะ
ยังครับยังเจ้ามีเงินให้ยืมมาจากสาวบาท
โอ้ยเดี๋ยวบงก่อนเด้อ
มีบ่
โอ้เดี๋ยวบงก่อนเฮ้อคือดังกองแกงเนาะบัดนี้เนาะ ตายซื่อๆมีอยู่
มีบ่ครบบาทเนี่ย
สิบห้าบาทบาทเนี่ย
มีบ่ครบ โอ้คือขี้ไล่แท้เป็นดีเจห้าจังไหนบ่มีเงินไหนฮะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอจะจ้างขอจะ เออเขาบ่มาจ้าง <laughs> เขาบ่มาจ้างแค่เพียง
เอาบ่เอาจ้างเดียวบ่
โอ้เดี๋ยวสิบเจ็ดบาทที่ให้ให้เจ้าได้แต่ว่าให้เจ้าร้องเพลงสู่ข่อยฟังก่อน
ได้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 
เอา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 จับไม้ไว้จับไม้ไว้
อยากร้องอยู่ อืม
เอาใจได้เดี๋ยวข่อยไปขี่ก่อน
มื้อนี้ อ่าโอเคโอเค
ข่อยไปขี่ก่อนนะ
เดี๋ยว กับฟังฟังข่อยเด้อ ข่อยก็สิร้องเพลงไอ้นักร้องลืมนักเรียนนี่แหละครับ ม่วนบ่ม่วนเป็นตาฮักบ่เป็นตาฮักก็ฟังเอาเด้อ <coughs> หนึ่งสองสาม เมื่อก่อนสองเราเคยเรียนด้วยกัน เคยศึกษาร่วมชั้น เรียนด้วยกันจนถึงมสอง บัดนี้คนดี น้องพี่ไปเป็นนักร้อง มีชื่อเสียงดังก้อง ทั่วแหลมทองน้องดวงเจ้าดี นายทุนเขาเชียร์จนดังทั่วแดน เขาเอาเจ้าเป็นแฟนให้รถแวนและเก่งลายสี พี่รู้เรื่องราวเพราะติดตามข่าวคนดี คนที่ช้ำใจคือพี่ทุกนาทีที่รู้เรื่องราว ได้เป็นนักร้องน้องเอ๋ยเจ้าลืมนักเรียน ลืมวิชาอ่านเขียนอยู่ห้องเรียนด้วยกันแล้วสาว พี่ไม่เคยว่า ถ้าหากเขารักยืดยาว กลัวเขาจะทำเสียสาว แล้วเขาก็ทิ้งอำลา ถ้าหากเขาลืมเขาทิ้งแจ่มจันทร์ เพื่อนนักเรียนร่วมชั้นคนนี้นั้นจะขันอาสา พร้อมจะรับเด่นขอให้เนื้อเย็นกลับมา ไม่ติว่าเธอเสียท่า จงกลับมานักเรียนยังรอ ขอบคุณครับมวนมวนกับฟังเอาเด้อพี่น้องเลย สวัสดีครับ เดี๋ยวพ่อกับพิธีก่อนจะเข้ากัน
ว่าสิไปขี่มันนี่ขี่บ่ออกเลยแม่ได้ยินเสียงนักร้องนึกว่ามัน
มวนบ่ไอ้มวนบ่
เออนึกว่าเอกพจน์วงศ์นาคมาแม่เฝ้ามาล้างดากก็บ่ทันได้ล้างอยู่เนี่ย
มวนบ่ จังได้กับฝากเด้อผลงานนี่นะครั้บฝากฝากฝากเนี่ย
โอ ครับครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสิดีเจสิเปิดให้ดอกเด้อทั้งยูทูบยูทูบมันน่ะพี่น้อง
ครับครับ ครับไปไปได้บ่เนี่ยสิไปไปหากินข้าวกัน
เอะ ไปใช่ล่ะ
พูดแล้วแถว แถวพูดแล้วตั้งหน้าบนท้องนาพูดแล้วตั้งหน้า
ไป
โอ้ปลาเขาคนทั้งหลัง
ไปไปมัดเขารับจ้างดิ
แม่นแม่น
โอ
สาว้บาทบอกว่ากินหรอกเจ้ามีสิบเจ็ดสิบแปดบาท
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปหายืมที่บ้านให้ก่อนเด้อ
อ่าครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออไปไปสั่นไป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 